ผู้หมู่ถามต่อ แล้วเมียพี่ล่ะครับ เพื่อนบ้านตะคอกสวนกลับมาว่า เมียกูอ่ะมันหนีตามผู้ชายไปแล้ว กูรอแก้แค้นคนที่พาเมียกูหนีอยู่ หลังจากฟังประโยคนี้ ผู้หมู่เริ่มรู้สึกว่าบรรยากาศเริ่มไม่ดีแล้ว แกก็พยายามที่จะเปลี่ยนเรื่องคุย ตอนนั้นผู้หมู่แกบอกว่าเหล้าขาวที่กินไปปกติมันจะแรงใช่ไหมคะ คือทั้งรสชาติแล้วก็กลิ่นเหล้าขาวมันแรงอยู่แล้วเป็นเอกลักษณ์เลย แต่ตอนนั้นที่แกกินมันเหมือนกับแกกินน้ำเปล่าเลย คือแกยกซดได้เลย กับแกล้มที่กินไปก็จืดไม่มีรสชาติ และด้วยความที่เหล้าที่แกกินมันเหมือนกับน้ำเปล่าอ่ะ แกกินไปกี่เป๊กก็ไม่ทำให้แกเมา แกได้สติอย่างนั้นตลอดเลย จนกระทั่งแกผลอยหลับไป เราก็ตื่นมาอีกทีนึง ปรากฏว่าแทนที่จะตื่นมาแล้วก็อยู่บ้านหลังแรก แต่แกดันอยู่บ้านตัวเอง